คนเราก็ต้อง อะไร อุ้ย ยุบหนอย่างหนอ พองหนอยุบหนอย่างหนอ พองหนอย่าง
พี่งบ
โอ้โห
นางอัด ผมมาทวงหนี้
จ่ายหนี้มาซะ อย่าให้มีน้ำโหเพราะว่าจะไม่มีการปราณีใดๆทั้งนั้น
โอ้โห
เข้าใจไหม
คือเชิญทั้งสองท่านไปที่อื่นก่อนเถิดเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเราจะรักษาศีลภาวนาโดยไม่เจรจากับทางโลกใดๆทั้งสิ้น ขอเถอะ
อนันตะ ปัจชเย ปฏิเถเถนา การขัดขวางคนปฏิบัติธรรม
ถูกต้อง
ถือว่าบาปอันสูงสุดนะจ๊ะ
สุดยอดสุดยอด
สาธุ
สาธุ
เราสองคนจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
ถ้าพวกพี่ไม่มีเงินจ่ายนะสงสัยว่าต้องใช้กำลังกันบ้างแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปทำมันเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรเอาอะไร
อ๋อกุญแจ
กุญแจรถอยู่นี่ อยู่นี่
เราจะยึดกุญแจรถเอาไว้ถ้าก่อน4 โมงเย็นนะไม่เอาเงินมาให้เราจะขายรถทิ้ง
เดี๋ยวก่อน4 โมงเย็นเลยเหรอ
ใช่
ขอกุญแจยืมก่อนเดี๋ยวอีกเที่ยวเดียวไปให้เลย สวยแล้วไอ้กบ
ทำไงอ่ะ
โอ้จะทำยังไงล่ะ
ของทำมาหากินด้วย
เจ๊อยู่ไหมจ๊ะ
พี่ลงเพ พี่ลงเพ ออกมา
ตะโกนอยู่นั่นแหละ อ้าว โอ้ยแขนอยู่เลยอ่ะ มาทวงตังค์ใช่ไหม โอ้ยเงินแค่ไม่กี่หมื่นบาทเอง เดี๋ยวไปกดให้ก็ได้ รออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันรออยู่เลย เอาพี่นภัสสรของเขาคืนมา เอาพี่นภัส
ถ้าอยากได้นภัสสรสามีของเธอคืนเอาเงินมาให้ฉันไม่อย่างนั้นฉันรับประกันความปลอดภัย
แต่ถ้าคืนไม่มีเงินมาเนี่ยนะ ไอ้รูปหล่อนี่ ตาย
พี่นภัสสรหายใจไม่ออก
นี่ เอาเงินมาคืนเข้าใจหรือเปล่า รายต่อไป
ทุกวัน ที่เขาอยู่เคียงข้างฉัน ใจของเขา อยู่ที่ไหน
พี่ฮัท
กัน บางครั้ง
เจ๊แป๊ด
เสียงดังอะไรกันครับ
ติด รายเนี้ยแกจัดการ
เรื่องนี้ผมยกให้พี่จัดการแล้วกันนะ
มีอะไรก็พูดมาตรงๆก็ได้ค่ะ
โซ่ เงินที่ติดไว้อะจ่ายมาได้แล้วต้องทำหน้างงเลยที่ติดไม่อยากพูดเป็นเพราะว่าเขาสงสาร
อ่ะก็ติดบอกว่าถ้ามีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาจ่ายไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อใช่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 จ้ะ
ถ้าตัวเองมีศักดิ์ศรีอยู่เนี่ยนะแล้วไม่อยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองแย่เอาเงินจ่ายมาซะดีๆ
โซ่ไม่คิดเลยว่าตีจะคิดอย่างนี้กับโซ่อะ ได้ โซ่จะหามาคืนให้ เราจะได้จบๆกันสักที
นี่ ไหนแกไว้ฉันพูดไงไม่เห็นจะได้ผลเลยอะไรเนี่ยโอ้โหเงินจะได้ไหมอะ
อ๋อนอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่ หายแล้วเหรอครับ
โอ้ปวดหัวมาก
โอ้จริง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 พี่ไม่ลืมเลยนะคือตอนนี้อาการของเจ๊เป็ดเนี่ยหนักมากกว่าเก่าอีกอ่ะคือว่า พรุ่งนี้ หมอนัดไปผ่าตัดสมองเพราะว่าเลือดข้างในสมอง และปากเนี่ยเริ่มจะขยับไม่ได้แล้วร่างกายทางซีกขวาเนี่ย ก็จะขยับไม่ได้
โอ้น่าสงสารจังเลยนะครับขออนุญาตนะครับพี่
อ้าวเฮ้ยเราโทรศัพท์ไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ฉันบอกปากขยับไม่ได้ไง
อุ้ยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันขยับได้ไงมันเป็นปาฏิหาริย์แน่นอนเลย
โอ้เหรอฮะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาแจกันกลับไปด้วยเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเลยอย่าแตะต้องแจกันใบนั้นเป็นอันขาด
อันแน่
โอ้โหไม่อยากเชื่ออีกแล้วนี่ทั้งที่ป่วยนี่ขยับได้ยังไงเนี่ยโอ้โหปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์จริงๆอะ
งั้นเอารูปภาพไปด้วย เอาไปให้หมด ถ้าอยากได้ของคืนก็เอาเงินไปจ่าย เข้าใจไหม
เฮ้ยต้นข้าวติด ไปเอาของเข้ามาหมดเงี้ยทำได้ไงเนี่ย
ก็ทำไปแล้วอ่ะพี่ พี่ต้นข้าวครับแล้วของทั้งหมดทำไงอะพี่
ก็รอเวลาก่อนถ้ามีคนเอาเงินมาไถ่ก็เอาของคืนเขาไปแต่ถ้าไม่มีก็เอาไปเข้าโรงรับจำนำเลย
ต้นข้าวทำแบบนี้ไม่ได้รู้ไหม
เฮ้ยมาแล้ว มาเลย ใจเย็นก่อนค่ะเดี๋ยวต่อแถวเลยนะคะเดี๋ยวได้รับของคืนกลับไปแน่นอนค่ะถ้ามีเงินมาค่ะ
เอากุญแจผมมา นี่คุณรู้ป่ะคุณทำอย่างเงี้ยผมกับนักงานอะทำมาหากินไม่ได้เลยเสียรายได้ไปหลายแสนพวกคุณจิตใจดีกันหรือเปล่านี่ขนาดคนพิการคุณก็ไปยึดกันมา
พี่ก็เรื่องมันสุดวิสัยอ่ะทำไมอ่ะก็เขาเป็นหนี้เราอ่ะเราไม่มีเงินไปใช้ก็ต้องยึดของดิแล้วพี่เนี่ยนะอยู่ดีๆจะโมเมมาเอาของคืนมีเงินเปล่า
ในฐานะที่พี่หล่อสุดและก็ฉลาดสุด พี่ได้ศึกษากฎหมายมาเรียบร้อยแล้ว ตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช 2551 ตามมาตรา 10 ที่คุ้มครองให้ผู้บริโภคที่เป็นลูกหนี้สามารถฟ้องร้องเจ้าหนี้ได้ในกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมตามกฎหมาย
แล้วปีนี้นะเขาก็ออกพระราชบัญญัติการทวงหนี้อย่างเป็นธรรมด้วย นั่นก็แปลว่าถึงแม้เราจะเป็นลูกหนี้แต่เจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์มายึดทรัพย์สินของพวกเราแบบนี้
ใช่ แบบนี้ทำผิดกฎหมายสามารถแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ
จะเอาของมาคืนเรา หรือจะให้เราแจ้งตำรวจ พวกเราเอาของของเราคืนมาเลย
คราวนี้ ตายแน่
พี่ว่านะ เราต้องช่วยกัน หางานพิเศษทำจะได้มีเงินไปปลดหนี้หรือว่าทำอะไรดีอะ ขายน้ำเต้าหู้ดีไหมแกว่าไงอะ นี่แกได้ยินที่ฉันถามแกหรือเปล่าฮะ ปิ๊ด
ตกใจอะไรจ๊ะหน้าตาเกาหลีแบบนี้บอกผีได้ยังไง
นี่เสียมาทำไมอะ
มาเอาเงินเสียสิ
ฉัน ขอไปพรุ่งนี้ได้ไหม
โอ้โหคำว่าพรุ่งนี้เนี่ยเสียไม่อยากจะได้ยินเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เมื่อไหร่มันจะถึงนะจ๊ะน้อง ไม่เป็นไรให้โอกาสผู้หญิงหน้าตาดีๆอย่างน้องนะพรุ่งนี้ก็ได้แต่วันนี้ เจ้าติ๊กน้องชายน้องเนี่ยต้องไปกับเสีย ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ ติ๊กน้องชายน้องจะอยู่กับเสีย น้องใช้หนี้เสียหมดเมื่อไหร่ เสียก็จะส่งเจ้าติ๊กเนี่ยคืนน้องทันทีแต่เสียรู้ยังไงน้องก็ต้องคิดถึงน้องชายเป็นอย่างมากไม่เป็นไรเสียจะให้ลูกน้องของเสียเนี่ย ส่งบางสิ่งบางอย่างมาให้น้องดูต่างหน้า วันแรก เสียจะตัดไอ้นั่นมาให้ดู
ตัดอะไรครับเสีย
ตัดนิ้วก้อยมาให้ดูก่อน ถ้ายังไม่ใช้หนี้เสียวันที่สองเสียจะตัดใบหูข้างซ้ายมาให้น้องดู ใช้หนี้หมดเมื่อไหร่แล้ว เสียจะส่งเจ้าติ๊กคืนทันที
เสียทำแบบนี้ไม่ได้นะเสียไม่มีสิทธิ์ข่มขู่ลูกหนี้แบบนี้มันผิดกฎหมายถ้าผมไปแจ้งตำรวจเนี่ยเสียถูกจับแน่แล้วคนอย่างเสียเนี่ยผมรู้นะว่ามีธุรกิจอีกมากมายที่ไม่อยากให้ตำรวจรู้
จะแจ้งตำรวจรู้ไหมว่า พ่อเสียเนี่ยอยู่สอนอ
เป็นตำรวจเหรอ
โดนขังอยู่ แต่ตอนนี้ออกมาแล้วรวยเป็นพันๆล้านมีปัญหาไหมฮะไม่
ช่วยด้วยพี่ต้นข้าว
ปิ๊ด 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 ทำไงดีล่ะ
คิดดูหน่อย
คนอย่างเสียเนี่ยนะมันน่าเลือดทำนาบนหลังคนหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น
ใช่
เอามาเฮฮาหน้าซอย